นิทานอีสปเรื่องแมวจอมขโมย เช้าวันหนึ่งแม่ไก่พาลูกๆออกไปเดินเล่นรอบบ้านจนได้พบกับเจ้าแมวตัวแสบที่แกล้งหลับอยู่ เจ้าแมวเห็นแม่ไก่ไม่สนใจจึงอาศัยจังหวะที่แม่ไก่เผลอจับลูกไก่มากินทันที สักพักแม่ไก่เห็นว่าลูกไก่หายไปตัวหนึ่ง มันจึงร้องเรียกลูกเจ้าของบ้านได้ยินจึงเดินออกมาดูก็พบว่าลูกไก่หายไปเขารีบออกตามหาจนพบเจ้าแมวตัวแสบนอนอยู่อย่างสบายใจจึงหยิบไม้ไล่ตีมันทันทีเจ้าแมวจึงร้องถามว่าโอ๊ยท่านมาตีข้าทำไมนี่ ก็เจ้าแอบกินลูกไก่ของข้านะสิ เจ้าของบ้านตอบแมวปฏิเสธแก้ตัวว่าข้าไม่ได้กินนะท่านอย่ามาใส่ร้ายข้าสิ เจ้าของบ้านโมโหจึงพูดว่าถ้าเจ้าไม่ได้กินทำไมที่มุมปากของเจ้าถึงมีขนไก่ติดอยู่ล่ะ เจ้าแมวจำนนต่อหลักฐานจึงยอมถูกทำโทษแต่โดยดี นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าผู้ที่ทำผิดมักมีพิรุธให้จับได้เสมอ พุทธภาษิตความชั่วอันคนชั่วทำง่าย